โอเคมันผลิตลูกมาแล้วว่ะท่านผู้ชมดูดิฉันขอโทษโอ้โหตั๊กแตนพวกนี้นะครับจะเป็นอาหารให้กับเมืองนะครับนะหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่อันนี้คือความมืดมิดนะครับคืออะไรอ่ะลองดูดิว้าว ชิบหายอุกกาบาตตก เสียวันนี้ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Deisim นะครับนะ อ่านนี้ปะวะโอเคแต่เป็นว่าเราได้รับบทหน้าที่เป็นเทพเจ้านะครับผู้สร้างโลกผู้สร้างสรรทุกสรรพสิ่งนะฮะมนุษย์ตามทฤษฎีของดาร์วินไม่เป็นจริงนะครับว่ามนุษย์วิวัฒนาการมาแต่จริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าเทพเจ้าคอยสร้างมาตั้งหากโอเคดูนี่อย่างไงต้นไม้นี่นะครับนะเราจะสร้างมาโอเคแล้วจากนั้นก็จะได้มีชนเผ่าอุมปารุมป้านะครับนะที่ได้เกิดมาไหนดูสินี่มันฮัลโหลผมด้วยซึ่งก็เป็นมนุษย์ยุคแรกนะครับมนุษย์ยุคหินโอเคเธอจะวางแกไว้แกต้องไปผสมพันธุ์กับผู้หญิงนะตอนนี้นะครับไอ้ผู้ชายนี่มันมีอยู่แค่คนเดียวว่ะโอเคนายจะต้องผลิตลูกออกมาเยอะๆโอเคมันผลิตลูกออกมาแล้วว่ะท่านผู้ชมดูดิ สวัสดีครับแล้วต่อมาเขาต้องการไม้นะครับนะเราจะเอาไม้ไปเผาให้เขาไหมมนุษย์ต้องการที่จะสร้างบ้านนะครับนะมาดูชีวิตของไอ้มนุษย์พวกนี้ที่เราสร้างมากับมือมีตัวกระเปียกถึง2คนแล้วปรากฏว่าไอ้นี่มันมีเมีย3คนเลยเว้ยท่านผู้ชมนะครับอายุ17ปีโอ้โหมีเมีย3คนลูก2ลูก3แล้วเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะพ่อมดเหรอมีพ่อมดด้วยเหรอในนี้นะครับมันบอกให้เราฆ่าไอ้นี่นะครับนะมันคือพ่อมดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่จะฆ่ายังไงอ่ะมันก็ดูเป็นคนดีนะมันดูไม่มีพิษมีภัยนะหรือว่าเราต้องฆ่ามันมาขอโทษทีนะพวกนะฉันขอโทษ โอ้โห กำทีกระดูกหายเลยแล้วเด็กจากนี่นะครับจากที่มันเด็กอยู่มันโตขึ้นมาแล้วว่ะท่านผู้ชมมันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วว่ะแล้วไอ้นี่ล่ะไอ้พ่อล่ะไอ้พ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่อายุ19แล้วนะครับนะพ่ออันนี้น่าจะแม่นะโอเคสร้างบ้านเสร็จแล้วยังไงต่อแล้วจากนั้นนะครับเราก็จะสร้างน้ำให้กับพวกมนุษย์นี่พื้นดินต้นไม้เตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับการตัดเกมนี้เราโคตรเป็นพระเจ้าเลยนี่หว่าโอเคแล้วต่อมาฉันจะให้พื้นที่เป็นพื้นที่ให้กับพวกนายให้พวกนายนั้นได้มีพื้นที่จับจ่ายใช้สอยเนื่องจากเผ่าของนายจะต้องขยายใหญ่ขึ้นแล้วจากนั้นฉันก็จะสร้าง ฝน <laughs> เป็นไงนะครับสร้างฝนนะครับนะต้นไม้จะเกิดหรือเปล่าเอ้าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยฝนตกเฉยๆแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรอ่ะตั๊กแตนเนี่ยอันนี้คืออะไรตั๊กแตนพวกนี้นะครับจะเป็นอาหารให้กับเมืองนะครับนะหรือเปล่าโอ้ยไม่ใช่ ชิบหายเอ้าทำไงอ่ะเอ้าไม่มีใครอยู่บ้านเลยตอนนี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ไป อุ้ย เฉย พระเจ้าลงโทษบางคนกระโดดลงจากแมปเลยนะครับนะขอโทษขอโทษฉันขอโทษเทพเจ้าขอโทษชิบหายกูทำบ้านเมืองไฟไหม้กูเป็นเทพเจ้าแนวไหนดิโอเคต่อมาเราจะสร้างหินนะครับนะนี่อ่ะตรงนี้แล้วกันหินแล้วตอนนี้คือเอ้ยผู้ชายตายหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเหลือแค่2หนุ่มคนนี้นะครับนะที่ยังเหลือรอดในตระกูลนะครับถ้าตายคือสูญพันธุ์แน่มนุษย์ด้วยพลังของเทพเจ้าเทพเจ้าจะให้มีพื้นที่น้ำมากขึ้นโอเคแล้วไอ้หนุ่มนั่นตอนนี้มันก็โตแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วต่อมาผมขอรีเวลาหน่อยดิมันจะเกิดอะไรขึ้นวะทำเวลาให้เร็วขึ้นนะฮะโอเคว้าว โอ้ท่านผู้ชมตอนนี้มาถึงยุคโรมันแล้วนะครับยุคกรีกแล้วนะครับนะแม่งอัปเกรดเองเลยว่าโคตรเจ๋งโอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือลูกๆของพวกเราทั้งหมดพวกเขาวิวัฒนาการได้เก่งมากตอนนี้ต้นไม้กำลังจะหมดโลกแล้วไอชิบหายแล้วตอนนี้นะครับพวกมันก็สร้างบ้านโอ้โหมาเป็นหมู่บ้านแล้วอ่ะท่านผู้ชมดู วิวัฒนาการมันเร็วมากซึ่งตอนนี้นะครับมนุษย์ยุคนี้เนี่ยต้องการหินเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมโอเค สร้างหิน แล้วต่อมาเป็นยุคที่จะต้องหาเนื้อนะครับนะโอเคแล้วเนื้อจะต้องเอามาจากไหนอ่ะไม่เห็นมีสัตว์เลยตอนนี้มนุษย์มันเริ่มสร้างหลายหมู่บ้านแล้วว่ะท่านผู้ชมลูกรักของข้าผลิตลูกมาเยอะๆนะฉันอยากเห็นวิวัฒนาการของพวกแกจากสิ่งที่ฉันสร้างเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมจะเป็นพระเทพเจ้าใจดีนะครับนะตอนนี้เราสามารถช่วยมนุษย์ได้หลายอย่างแล้วโอเคเราจะส่งเนื้อไปให้มันแล้วกันนี่ด้วยช่วยพวกกวางนะครับนะโอเคมีเนื้อวัวด้วย เนื้อโคขุนพลยังคำอ้าวตาย เอ้า กูจะไม่ทำอะไรมึงเลยเอาละครับตอนนี้มนุษย์ล่าเนื้อแล้วนะครับนะเพื่อดำรงชีพเราจะต้องคอยช่วยมนุษย์อยู่เบื้องหลังนะฮะท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เราก็สามารถ สร้างจุดน้ำแข็งได้แล้วโอ้ปล่อยสัตว์ตรงไหนก็จะเป็นตรงนั้นเหรอนะครับเกมโคตรเฟี้ยวเลยแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้มี ให้ตำแหน่งพระราชาด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือความมืดมิดนะครับคืออะไรอ่ะ ว้าว ไอ้ชิบหายหายเลยหลุมดำนี่ว่ะตอนนี้นะครับมนุษย์นะครับมันได้ย้ายไปอยู่เมืองน้ำแข็งแล้วว่ะนะครับนะมันยังมีคนอยู่รอดอยู่นะครับนะตะกี้ดีนะมันไม่ได้อยู่ตรงกลางทั้งหมดนะครับเมืองกรีกนะครับนะหายไปกับตาเลยต้องมีวัฒนาการใหม่อีกแล้วทุกอย่างของผมแม่งเริ่มใหม่หมดเลยอะตอนนี้แมปเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วพวกมนุษย์ก็อัปเกรดอ๋อดูถ้าพวกมนุษย์นะครับมันอยู่ใน พื้นที่น้ำแข็งเนี่ยพวกมันจะกลายเป็นไวกิ้งนะครับท่านผู้ชมโอเคตอนนี้ไอ้พวกยุคไวกิ้งนะครับได้สร้างบ้านแล้วนะฮะเป็นเหมือนยุคกรีกก่อนหน้านี้โอเคตอนนี้ทุกอย่างเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้คืออะไรไม่รู้เราจะลองดูอันนี้มันบอกว่าเราจะสามารถฟื้นฟู ฟื้นฟูของนะครับนะพวกแกต้องขอบคุณเทพเจ้าข่อยนะเว้ยขอบคุณครับเทพเจ้าข่อยถ้าไม่มีท่านเนี่ยเราตายกันหมดแน่ ไป โอเคตอนนี้นะครับมนุษย์แม่งเต็มแมปแล้วนะฮะดูดิตอนนี้มนุษย์แม่งเหมือนมดเลยว่ะเหมือนมดมากๆเลยโอเคแต่ไม่เป็นไรคราวนี้เราจะ สร้างเมืองทะเลทรายแล้วกันตรงนี้แล้วก็พิธีกรรมของพวกหมอผีแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดเหมืองแร่นะครับนี่อ่ะเอาไปขุดแร่กันในอนาคตผมว่าพวกนี้ได้ใช้แน่ตรงนี้จะเป็นดินแดนแห้งแล้งหน่อยเอาล่ะแล้วต่อมาไอ้พวกนี้รู้สึกว่าพวกมันจะเป็นมิตรกันมาหลายปีแล้วผมอยากให้พวกมันทะเลาะกันเองนะครับโดยการ สร้างสงครามสู้กันอ้าวไม่สู้กันนะพวกเราเกิดมาจากท่านพวกเราไม่อยากฆ่ากันครับท่านเทพเจ้าข่อยจงโปรดอภัยให้เราด้วยถ้าเราทำผิดพลาดโอเคถ้าแก อยากใช้ให้ฉันให้อภัยแกต้องให้ฉันกินได้เลยครับถือว่าเป็นการบูชายัน เนื้อมนุษย์อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะพวกแกอยู่เป็นสุขมากเกินไปแล้วไอ้พวกมนุษย์ฉันให้สงครามกับพวกแกพวกแกก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นแกจะต้องเจอเปลวไฟแห่งความโกรธแค้น ฮ่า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 พวกแกตายให้หมดซะ
พวกแกบังอาจไม่ทำตามเทพเจ้าข่อยที่บอกเอาไว้ว่าให้ทำสงครามข้าจะทำลายทุกสรรพสิ่ง
ฉันขอโทษทีแต่เอ้ยเดี๋ยวแม่งตายจริงเดี๋ยว เอาไปจุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำสุดท้ายผมก็กลับมาเริ่มใหม่อีกแล้วโอ้ท่านผู้ชมดูดิไฟแห่งความโกรธแค้นของเทพเจ้าข่อยนะครับสามารถ ทำลายล้างโอ้โหทุกสรรพสิ่งได้เลยอ่ะนะฮะไอ้พวกนี้หาต้นไม้ยากเลยอ่ะทีนี้ เอาละเนื่องจากฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขแล้วจากการได้แกล้งพวกแก และได้ลงโทษเพราะฉะนั้นฉันจะทำให้ธรรมชาติทุกอย่างกลับมาฟื้นฟู ต้นไม้จงโตเอาละฉันจะให้สุนัขจิ้งจอกตรงนี้ไป ตรงนั้นด้วยตรงนู้นด้วยรู้สึกปกติแล้วนะโอเคพวกมนุษย์เริ่มสร้างบ้านแล้วแล้วต่อมาฉันจะให้คุณงามความดีให้กับ พวกแกสักคนหนึ่งเป็นกษัตริย์ละกัน นี่ เป็นยังไงวะคือเป็นคนนิสัยดีเหรอหรือว่ายังไงส่วนในพวกยุคหินนี่เป็นพวกนิสัยเสียละกันนี่ อ้าวไม่ใช่เว้ยอ๋อรู้แล้วอันนี้คืออะไรมันทำให้ คนที่ได้เจอกับพวกนี้นะครับได้รับพลังงานลบนะฮะผมอยากเห็นวิวัฒนาการมนุษย์ขั้นสูงว่ะโอเคต้นไม้จงโตผลผลิตจงโตเอาล่ะแล้วต่อมาฉันจะให้พวกแกได้รับแต่สิ่งดีๆในกับชีวิตโอเคพวกแกจะเป็นคนดีได้รับแต่พลังงานบวกจากเทพเจ้าคอยแล้วในระหว่างนั้นพวกแกก็เจอ thunder ด้วยนี่ไฟฟ้าช็อตแม่งเลยดีเรียบร้อยนะครับตาย3โทษทีเทพเจ้าใน map นี้ค่อนข้างอารมณ์เปลี่ยนง่ายเป็นไบโพล่านิดๆ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะเผ่าหนึ่งนะครับนะได้ติดเชื้ออะไรสักอย่างนะครับนะติดเชื้ออะไรสักอย่างวะนะครับซึ่ง น่าจะติดมาจากไอหมอผีนี่หรือเปล่าวะโอเคแต่ไม่ต้องห่วงฉันเป็นเทพเจ้าขอฉันจะรักษาพวกเองไปพวกเองจะปลอดภัยจากเชื้อต่างๆที่พวกเองนั้นได้รับมาจากโลกใบนี้ที่จริงไอ้พวกมนุษย์นี้มันรักกันมากเลยนะท่านผู้ชมมันคอยช่วยเหลือกันตลอดนะฮะทั้ง3เผ่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย3เผ่านี้เอาล่ะต่อมาฉันจะแต่งตั้งให้ ทั้ง3เผ่านี้มีพระราชาเป็นของตัวเองละกัน เอาใส่หัวใครดีไอ้นี่แล้วกันนี่อ่ะใส่ไปนี่ โอเคเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ทั้ง3เผ่านะครับนะก็บอกเลยว่าเป็นเมืองที่มีพระราชาทั้ง3นะครับนะไม่ว่าจะเป็นบารอนเนสแล้วก็รอนโรนแล้วก็บาเซียผมอยากรู้ว่าทั้ง3เมืองนี้มันจะฆ่ากันเองไหมวะเพราะว่าพวกมันดูเป็นมิตรกันมากเลยนะดูดิพวกมันแบบว่าสวัสดีครับเป็นไงครับบ้างบ้างบ้างเมืองคุณเนี่ยอ่ะเมืองฝั่งนี้นะครับจะเป็น สีเขียวฝั่งนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนี่กษัตริย์อยู่นี่นี่กษัตริย์ลองเอากษัตริย์ไปปล่อยแบบว่าเมืองคนอื่นดูไหมเอาไปปล่อยในแบบเมือง คิงนะครับนี่ไม่กลับบ้านด้วยนะครับกษัตริย์เมืองบาเซียอ้าวไปไหนอะเดินกลับบ้านเหรอดูท่ามันเดินกลับบ้านดิแล้วถ้าสมมติผมฆ่ากษัตริย์ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนะสงครามจะเกิดหรือเปล่าถ้ากษัตริย์นะครับไปคุยอยู่กับเมืองเมืองนี้แล้วอยู่ดีหายตัวไปนะครับนะแต่จริงๆเป็นฝีมือของเทพเจ้าข่อยนี่เรียบร้อยนะครับบีบแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับฝั่งนี้กษัตริย์หายอ้าวแป๊บเดียวแต่งตั้งกษัตริย์ใหม่เลยนะครับนะเชื่อเลยวะเนี่ยไม่โศกเศร้ากันหน่อยเหรอไม่เกิดทำสงครามไม่อะไรหน่อยเหรอไอ้พวกมนุษย์นี่แม่งรักสงบสุดๆอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะรู้สึกว่าเมืองทุกเมืองเนี่ยกำลังจะหาอาหารกันเยอะมากนะครับเพราะว่าตอนนี้อาหารทุกอย่างมีจำกัดสุดๆนะฮะนี่นะครับตอนนี้เรามีหมาด้วยว่ะมีหมาไซบีเรียด้วยพวกหมาป่านะครับนะฝั่งน้ำแข็งมีหมาป่าเทพเจ้ามอบของดีๆให้กับมนุษย์พวกนี้เพราะว่าฉันรักพวกแก แล้วก็บางครั้งก็หมั่นไส้ด้วยท่านผู้ชมเป็นไปได้ไหมผมจะต้องขยายพื้นที่หรือเปล่าวะส่วนพวกเผ่า บาเซียเนี่ยที่จริงมันไม่ค่อยมีต้นไม้เป็นของตัวเองเลยนะผมจะ สร้างไว้นะครับมันค่อนข้างแห้งแล้งนะครับเมืองนี้ซึ่งตอนนี้นะครับทุกเมืองนี่น่าจะขาดแคลนเรื่องเนื้อสุดๆนะฮะเนื้อไม่พอใช้ที่จะอัปเกรด ให้เป็นวิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่งต่อไปนะฮะมันเพราะมันหาเนื้อยากนะครับยุคนี้อ่ะแต่ฉันจะช่วยพวกเองแล้วกันอย่าแย่งกันนะเว้ยแล้วดูพวกมันล่านะครับท่านผู้ชมดูดิโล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 เทพเจ้าเอาอาหารมาให้เราขอบคุณมื้อนี้นะครับที่ทำให้เราอิ่ม ต่อมาขี้เกียจรอแล้วเว้ยเราต้องทำอะไรดีมั่งอ่ะแบบว่าผมไม่รู้ผมจะทำอะไรเลยอ่ะผมจะแกล้งพวกมันแล้วกันนี่โดยการนี่พวกเราหนีแล้วเทพเจ้าลงโทษเราอีกแล้วเราทำอะไรผิดเฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอุกกาบาตจะตกเหรอเมืองนี้เมืองใหญ่ด้วยชิบหายอุกกาบาตตกตัว ไม่เมืองละโลกู ไอ้เทพเจ้าคนไหนแม่งแกล้งกูวะหายไปเลยดูดิตอนนี้นะครับเหลือแค่2เมืองเท่านั้นบารอนเนสกับมาเซียแสดงว่าไม่ได้มีแค่เราได้เลยที่สร้างความชิบหายเนี่ยโอเคเราจะเอาใหม่นะครับเราจะฟื้นฟูตอนนี้นะครับจะเหลือแค่2เมืองเท่านั้นนะฮะที่ยังอยู่รอดเอานะผมจะให้ไอ พระราชานะครับนะไปเดินดูแล้วกันว่าแบบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูจากตรงนี้แล้วเกิดอุกกาบาตจากที่นี่เราเสียใจด้วยกับเมืองนั้นเมืองที่เป็นพันธมิตรกับเราเมืองสีเขียวเมืองลอนดอนโอเคพระราชาแสดงความเสียใจได้อย่างสุดซึ้งต้องไปคุยกับอีกพระราชาอีกเมืองหนึ่งโอเคกับเมืองไวกิ้งอ่ะเมืองนี้เอา คุยกันเอาจูบกันก็ได้เอาจูบ กูเล่นเป็นเด็กเลยประเด็นก็คือเราจะสร้างอารยธรรมใหม่ตรงนี้ยังไงอะท่านผู้ชมแล้วต่อมาเฮ้ยไอ้บอนที่เกิดอะไรขึ้นอะทำไมคอมันตกอะมันหลงทางเหรอทำไมทุกคนคอตกอะทุกคนไม่มีอะไรจะกินหรือเปล่าก็คือแบบเนื้อมันหายากนะฮะหรือเปล่าหรือว่ามันเหนื่อยวะโอเคต่อมาในที่นี้นะครับเราจะสร้างเมืองใหม่นะครับตรงนี้จะเป็นเมือง เหมืองทองแล้วกันนี่อ่ะนะครับซึ่งตอนนี้ไอ้พวกมนุษย์พวกนี้นะครับนะยังไม่เห็นคุณค่าของพวกทองนะครับในยุคนี้ ยังเห็นว่าเนื้อสัตว์ยังเป็นประโยชน์มากกว่านะครับนะยังมีค่ามากกว่าโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมมาเล่นต่อใน EP ที่2แล้วกันนะฮะเกมนี้มันน่าเล่นอยู่นะเอาไปเอามาเนี่ยก็เดี๋ยวมาต่อกันแล้วกันนะครับว่าในอนาคตทั้ง2เมืองนี้ครับจะอยู่รอดหรือเปล่าหรือว่าจะโดนอุกกาบาตเหมือนไอเมืองลอนลอนอะไรนะโอเคก็ติดตามกันต่อไปแล้วนะครับแต่เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้าไอเมืองบารอนเนสนะครับมันมาสร้างพื้นที่ตรงนี้ใหม่ว่ะมันจับจ่ายใช้สอยได้แบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวมันตีเนียนเลยว่ะมันมาสร้างเผ่าใหม่ตรงนี้ว่ะเอาละอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเท่านี้แหละโอเค บาย